การที่นำก่อนแล้วสุดท้ายมาแพ้ช่วงทดเจ็บเนี่ยเจ็บปวดมากน้อย
มันก็เสียดายครับ แต่อย่างที่ว่าครับมันเป็นแมตช์แรกนะครับ ทุกคนก็ตั้งความหวังไว้เยอะนะครับกับรายการนี้ครับ แต่พวกเราทุกคนก็ทำเต็มที่ครับ ด้วยรูปแบบเกมเราอาจจะเหลือ10คนในครึ่งหลังที่อาจจะแบบไม่ได้รุกถึงแบบแต่เราก็พยายามเต็มที่ครับ
หลังเกมมาโน่ได้บอกอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ไม่ได้พูดคุยกันมากครับว่าเรายังเหลืออีก3นัดครับแมตช์นี้มันผ่านไปแล้วก็อยากให้ โค้ชอยากให้ทุกคนโฟกัสอีกแมตช์ที่เหลือครับ
ดูคู่แข่งไปสองทีมนะครับ วันนี้คู่แรกเสมอกันไปมองว่าเรายังมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนในการผ่านเข้ารอบ
คือผมคิดว่าถ้าอีก3แมตช์เนี่ยเราทุกคนตั้งใจทำให้ดีที่สุดแล้วก็ด้วยแทคติกต่างๆผมว่าเราชนะได้ครับแล้วก็ด้วยเราอาจจะรวมตัวกันไม่มากแต่ทุกคนเนี่ยมีคุณภาพอยู่แล้วแล้วผมคิดว่าทุกคนก็สามารถทำตามเป้าหมายที่พวกเราคาดหวัง
เตอร์หลังจากนี้เราจะกลับไปกระตุ้นน้องๆกันยังไงไปปลุกใจยังไงให้มันกลับมาเพราะสภาพ น้องๆหลายคนก็จิตใจไม่ดี
ครับก็คงให้น้องๆหลายๆคนที่มีข้อผิดพลาดนะครับกลับไปดูเทปตัวเองเล่นแล้วก็ แมตช์หน้าที่เราจะเล่นเนี่ยอีก2วันเนี่ยก็ให้น้องๆดูข้อผิดพลาดของตัวเองครับแล้วก็ ให้ทุกคนมองว่าแมตช์หน้าเล่นเนี่ยถ้าเราเล่นอย่างนี้ผิดพลาดก็เราก็จะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วสิ่งที่ผิดพลาดก็จะไม่เกิดขึ้นอีก
แฟนบอลหน่อยแฟนบอล
ครับก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะครับที่คอยให้กำลังใจพวกเรานะครับถึงวันนี้พวกเราจะแพ้นะครับแต่เรายังเหลืออีก3นัดผมเชื่อว่าตัวผมเองแล้วก็ พี่ๆทุกคนหรือน้องๆทุกคนเนี่ยก็จะทำให้เต็มที่เพื่อชัยชนะแล้วก็ นำเหรียญทองกลับมาสู่ประเทศไทย
โอเคขอบคุณครับ